สวัสดีครับสวัสดี FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญทุกท่านนะฮะวันนี้พามาชมงาน ขุดโคกหนองนาครับ อยู่กันสองคันครับกับพี่กิตไหนพี่กิตนอนั่นๆเห็นไหมครับพี่กิตครับ พี่กิตครับ พี่กิตรอรุ่งเรืองครับ หรือช่อง YouTube แกกิตคนล่าปลาครับ วันนี้สองเสือมาเจอกันฮะ ขุดโคกหนองนาครับ โคกหนองนา มีหลุมขนมครกฮะ มี ระดับมีสูงมีต่ำครับหลายระดับเหลือเกินก็ จัดให้ตามเจ้าของต้องการฮะ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านนะครับวันนี้ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยฮะ ขุดไปเรื่อยๆครับวันนี้ โค้งซ้ายโค้งขวา ลึกบ้างตื้นบ้างนะฮะ ใจเย็นๆครับไปเรื่อยๆงานมันจะออกมาดีครับ อาจจะได้ยินเสียงปุ้งกีดังหน่อยนะฮะ ก็ บอกเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปุ้งกีดังครับหลวมปุ้งกีหลวมบ้างเก่าบ้างนะฮะโอ้ไม่ได้ซ่อมเลยครับ อ่ะดูเอาพี่น้อง เทคนิคใครเทคนิคมันฮะ ไม่มีหลักสูตรตายตัวครับ มันอยู่ แล้วแต่หน้างานใครหน้างานมันฮะ วันนี้อยู่กับผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ อยู่กันที่ ตำบลตระเปียงเตียครับอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ อ่ะ โค้งไปโค้งมาเลยพี่น้องเอ้ยผมปวดหัวแล้วเนี่ย พี่กิตแกก็พอพี่กิตเลย แกก็บ่น ปวดหัวเหมือนกันครับ แต่ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างของแต่ละคนครับ งานเข้าแล้วครับหยุดไม่ได้ฮะต้องทำครับ ห่างหายกันไปนานครับผมกับพี่ไม้รถขุด มังกรทรัพย์เจริญ เพิ่งจะ ได้มาลงอีกงานหนึ่งครับ เลย เพิ่งจะได้ถ่ายคลิปให้ FC ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะฮะ ปุงกีรวมหน่อยก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับพี่น้อง เพื่อนพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะฮะ มี กว้างมีแคบมี ตื้นมีลึกนะฮะ ผสมผสานปนเปกันไปครับ สวย หรือไม่สวย ไม่เป็นไรฮะ เราทำด้วยใจครับ ด้วยใจนะฮะ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับกับพนักงานรถขุดที่ เพิ่งหัดขับ หรือ กำลังศึกษา วิธีการขุดนะฮะ พึง จำไว้ระลึกไว้นะฮะว่าการขุดแต่ละที่ มันมีหลักสูตรตายตัวครับ แต่ละคนมีหลักสูตรตายตัวแต่ผมไม่ตายตัวนะฮะ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละ ตำบลแต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดนี่ดินไม่เหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นต้อง ปรับใช้กันครับ ปรับใช้กันนะฮะ ปรับใช้แต่ละพื้นที่ อยู่กับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญครับ แล้วก็พี่กิต คนล่าปลาทีมงานรอรุ่งเรืองครับ แก๊งคุณปู่ครับมาร์คีครับ ค่อยๆแต่งไปพี่น้องอ่ะเดี๋ยว แต่งขอบกันหน่อย โคกหนองนาครับ หลักสูตรตายตัวไม่มีนะฮะจำไว้นะพี่น้อง เป็นประสบการณ์ครับ คือมันจะยากหน่อยครับเพราะว่าผมไม่มีปีกไม่มีปีกปุ้งกีแต่ถึงผมจะมีปุ้งกีโอ้ยถึงผมจะมีปีก ผมก็ขุดไม่ค่อยเป็นนะ เล่นเลยครับ ใช้เนี่ย มีแต่ปีกน้อยๆฮะปีกข้างปุ้งกีหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าหูช้างครับ บางท่านเรียกว่าหูช้างนะผมเรียกว่าปีกครับ คลองก็เนื้อการกว้างก็2 เมตรครับ ลึก1.50 เมตรตรงนั้นจะเป็นหลุมขนมครกนะฮะนั่นนะผมเจาะไว้แล้วตรงมุมนั้นตอนนั้นนะฮะเป็นหลุมขนมครกครับพี่น้อง อ่ะ ก็ ว่ากันไปครับ ขุด คลองนี่ หรือขุดสระนะฮะ พยายาม ใช้ฟันและ ปีกข้างปุ้งกีหรือหูช้างเนี่ยค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะฮะ แต่งไปจากขอบบนไล่มาขอบล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมดันกิ่งไผ่ทิ้งก่อน ดินโอ้ดินหน้าดินอยู่จุดนี้นี่มัน เป็นดินทรายครับ เลนนิดหนึ่งนี่เห็นไหมฮะเลนนะฮะ นี่ เลนอยู่ประมาณ20 เซนครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทำได้ฮะอ่ะ อ่ะเดี๋ยว จับให้ดูกันหน่อย นี่ฮะ ขุดไม่มีหลักสูตรตายตัวนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหน้าดินทิ้งก่อนนะฮะเอานี่เอาหน้าดินมันเละครับต้อง เอาทิ้งซะหน่อย ถ้าเราเอาไปใส่ที่คันดินนี่มัน บ่งามครับ มันไหลแน่นอนครับ โอ้โอ้ นี่นะฮะ ค่อยๆทำไปฮะ อย่ารีบครับเนี่ยผม ตื่นกล้องเลยฮะนี่ครับค่อยๆแต่งขอบข้างไปฮะ ซ้ายทีขวาทีเป็นชั้นๆไปครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ กินซ้ายบ้างกินขวาบ้างเป็นแต่ละชั้นแต่ละฟันไปฮะ นะฮะ แต่งไปค่อยๆครับใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนฮะ นี่ฮะ นี่เราก็เปิดหน้าก่อน ทีนี้ เมื่อหน้าดินเราเปิดออกทั้งสองข้างแล้วนะครับ เราควรที่จะ เปิดดินตรงกลางก่อนครับ เพื่อจะรักษาเอวเรานะฮะเปิดดินตรงกลางก่อนเด้อ เปิดตรงกลางปุ๊บ หลังจากนั้น เมื่อดินตรงกลางเมื่อเราเปิดออกแล้วนี่ เราก็ ค่อยๆแต่งเป็นชั้นๆที่เรายังไม่ได้ขุดข้างๆฮะแต่งไปทีละชั้นนะฮะ มันไม่ค่อยตึงเอวฮะพูดง่ายๆนะ ไม่ค่อยตึงเอวเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆฮะ โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแล้ว โค้งเยอะมากครับ ไปเรื่อยๆครับปัดน้ำฝนก็ไม่มีเด้อ ช็อตครับช็อตแล้ว ใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆครับ ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆฮะ พอเป็นยังฮะ ฝนมาแล้วก็ สู้ครับสู้ สู้ครับ สู้ครับ ใจเย็นๆนะครับ จุดหมายเดียวกันครับ งานออกมาดี ขอแค่งานออกมาดีก็พอฮะตอนนี้เราค่อยๆไปเรื่อยๆครับ โอ้ มองเวลานี่9 นาทีแล้วเด้อนี่ครับ เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดSubscribe กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญได้ทำคลิปดีๆครับ โอ้พี่น้องเอ้ยฝน ลิงบัด เอา ไม่เป็นไร มองจะไม่เห็นแล้วเด้อ ฝนตกอีกครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพายุเข้าฮะพายุ อะไรนะ โฮดุลหรือเปล่าครับโฮดุลหรือโมดุลหรือเปล่าครับ ผมก็จำไม่ได้นะอ่ะ คอมเมนต์มาแจ้งหน่อยเด้อพี่น้องพายุอะไรเนี่ย โอ้ ฝนแล้วฝนแล้ว บะบะโอบะเลยครับฝนตก เอา ฝนหนักเลยทีนี้ ฝนหนักแล้วโอ้ยทำยังไงเนาะบัดนี้ เสียอย่างไหนเนาะบัดนี้ เอา ผมว่ามันกล้องไม่ชัดแล้วเลยเอา อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด ทุกอย่างฮะติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆรับชมพี่น้อง FC รับชมนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อ่ะเดี๋ยว จบคลิปนี้ก็เดี๋ยวคอยรับชมคลิปต่อไปครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะ จูงกละแม่เอาบงปูนครับกรุบเนี่ยก็ ขอลากันไปก่อนครับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ